มาดูกันนะคะในสัปดาห์นี้คนวันศุกร์ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรสาเซโตเทวินโททิปัจจักขุงวิโสทายินะคะดวงคนวันศุกร์นะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของคุณในสัปดาห์นี้ค่ะนะคะโอเคค่ะได้ไพ่ <coughs> เก้าไม้เท้า นะเก้าไม้เท้า นะคะเบื่อเบื่ออยากอยากในการทำงาน <laughs> งานเยอะงานยุ่งนะเออรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหรือเปล่าหืมนะมีความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งงานหรือเปล่าอ่านะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ เอฟ ซี จากฮอลแลนด์ค่ะโอ้ยขอบคุณมากค่ะคุณทอมมี่นะคะตอนนี้กี่โมงละที่นั่น นะกี่โมงละบอกอาจารย์นิดนึงนะกี่โมงแล้วเอ่ยนะฮอลแลนด์เนาะเออ นะคุณเอื้อมพรบอกใส่บาตรทุกวันโอ้ดีจ้ะนะสาธุค่ะอนุโมทนาบุญนะคะอ่าคนวันศุกร์ค่ะรู้สึกช่วงนี้งานเยอะจังเลยนะรู้สึกเบื่อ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 งานป่ะเซ็งงานไหมเออแต่ก็ต้องทำนะเออแต่ก็ต้องทำ นะคะเออ นะ โอเคจ้ะ มานะคะ ต่อไปค่ะคนวันศุกร์นะคะได้ไพ่หกดาบนะเขาบอกว่าคนวันศุกร์สัปดาห์นี้เดินทางปลอดภัยโดยเฉพาะเดินทางไปที่ที่สถานที่เป็นน้ำไปเกาะไปอะไรต่างๆนะคะเออเกาะนั้นเกาะนี้อะไรนั่นนะนะนะคะหรือเดินทางที่ใกล้น้ำไปทะเลไปอะไรนะปลอดภัย นะคะและเคล็ดลับของไพ่ใบนี้เขาบอกว่า นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรา เอ่อเดินทางไปถึงไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามแวะขอพรท่าน นะคะบางท่านเนี่ยอาจจะเดินทางไปทำงาน นะเดินทางไปทำงาน นะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นสักนิดหนึ่งนะคะบอกท่านให้ท่านช่วยงานจะได้ราบรื่นงานจะได้ผ่านนะคะอืม นะคะอ่ะ โอเคไพ่ใบต่อไป นะคะได้ไพ่ เอ่อเดินทางนะคะช่วงนี้คนวันศุกร์นะไม่ค่อยได้อยู่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่เนาะมันเป็นไพ่เดินทางหมดเลยไพ่เดินหมดเลยอ่ะอืมนะคะเออแล้วก็คนวันศุกร์สัปดาห์นี้ต้องระวังเรื่องคำพูดนะการรับปากตบปากรับคำอะไรใครก็ต้องระวังไว้หน่อยอ่ามีไพ่ดีมาแล้วนะคะไพ่สตาร์นะคะเป็นไพ่อวยพรนะอาจารย์ก็ขออวยพรให้คนวันศุกร์นะได้ไพ่สตาร์มาเนี่ยนะคะขอให้โชคดีทั้งสัปดาห์ นะคะพิมพ์คำว่าโชคดีทั้งสัปดาห์ นะไพ่สตาร์เป็นไพ่แห่งความหวังเป็นไพ่แห่งความโชคดีนะคะขอให้โชคดีทั้งสัปดาห์นะจ๊ะคนวันศุกร์อ่านะคะดูไพ่ใบต่อไปโอเค อืม อืม โอ้โหมีไพ่ The World มาด้วยนะ เออนอกจากจะโชคดีแล้วก็สมบูรณ์พูนสุขด้วยนะเออนะคะอ่ะสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกาจนถึง หนึ่ง ธันวาคมนะคะเรื่องงานสัปดาห์นี้ก็โอเคนะ งานจะหนักงานจะเหนื่อยงานจะยุ่งอะไรยังไงนะคุณก็ยังสามารถจัดการหรือเอาอยู่นะเรื่องงานนะเออสามารถจัดจัดการหรือบริหารได้บางครั้งอาจจะเบื่อบ้างอะไรบ้างแต่ก็ต้องทำนะคะเออโดยเฉพาะงานที่ต้องประสานงานงานที่ต้องใช้คำพูดงานที่ต้องเจรจาสัปดาห์นี้พูดเพราะๆนะจะขอความช่วยเหลือกับใครจากใครเนี่ยก็ต้องใช้วาทศิลป์หน่อย นะคะใช้วาทศิลป์นะคะในการขอความช่วยเหลือนะจ๊ะอืม นะคะอ่ะต่อไปค่ะในด้านของคนค้าขายค้าขายช่วงนี้ลูกค้าก็พอได้อยู่นะคะก็มีลูกค้าอยู่ลูกค้าประจำนะคะลูกค้าประจำค้าขายยังพอไปได้นะคะแต่ให้พูดกับลูกค้าเพราะๆแล้วกันนะคะอืม ในด้านของคนว่างงาน คนว่างงานจะได้งานนะกลางๆสัปดาห์สมัครงานเอาไว้จะได้ข่าวดีเรื่องงาน นะคะจะได้ข่าวดีเรื่องงานจ้ะอ่ะ การเงินยังพอหมุนไปได้แต่รายจ่ายเยอะ นะคะรายจ่ายเยอะ นะคะบริหารจัดการให้ดีแล้วกันนะคะเดี๋ยวเงินจะไม่พอใช้จนถึงสิ้นเดือนนะคะเดี๋ยวต้องจ่ายไอ้นั่นจ่ายไอ้นี่อะไรประมาณนี้นะคะอืมนะคะงดให้ใครยืมเงินหรือค้ำประกันใครเดี๋ยวจะมีปัญหากัน นะเดี๋ยวจะเสียเพื่อน นะเดี๋ยวจะเสียเพื่อนเสียคนใกล้ชิดเพราะเรื่องเงินนี่แหละต้องระวัง นะคะถ้าเราจะช่วยเราต้องคิดไว้เลยนะว่าบางทีเงินก้อนนี้อาจจะได้ช้าอาจจะอาจจะ เอ่ออาจจะได้คือเราช่วยไปได้เท่าที่เราช่วยได้ดีที่สุดนะคะอืมโอเคอ่ะต่อไปในเรื่องของความรักความรักคู่ไหนอยู่ไกลกันต้องไว้ใจให้เกียรติซึ่งกันและกันและไม่นอกใจกัน นะคะเออ ให้เราคิดเสมอนะเวลาเราอยู่ไกลแฟนนะไกลคนรักไกลบ้านไกลครอบครัวเรามีคู่แล้วเรามีแฟนแล้วเรามีคนที่เราต้องดูแลแล้วนะคะเออ นะคะอย่าทำอะไร ให้คนในครอบครัวหรือคนที่เรารักเกิดความระแวงเลยเกิดความสงสัยถ้าคุณพลาดครั้งเดียวความระแวงความสงสัยนะมันจะติดใจของเขาอยู่ตลอดเวลา นะดังนั้น ในเรื่องของ เอ่อชู้สาวมือที่สามเลยต่างๆเนี่ยนะคะต้องระวังนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงนะคนวันศุกร์สัปดาห์นี้นะคะเอ่อ การวางตัว นะการวางตัวสำคัญมาก นะคะการวางตัวนะไม่ว่าจะคุณจะเป็นเอ่อเป็นคนหนุ่มคนสาวคนแก่เรื่องต่างๆนะคะกับเพื่อนต่างเพศ นะคะเพื่อนต่างเพศนี้ต้องระวัง นะเพราะบางทีเราสนิทกันจนบางครั้งคนที่เขามองมาเนี่ยถ้าเขาไม่ใช่แฟนเขาไม่ใช่คู่ของเราหรือเขาไม่ใช่คนรักของเราเนี่ย นะแล้วแล้วคนที่เราสนิทนั้นเขามีคู่เขามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยความเข้าใจผิดมันมีได้ นะคะดังนั้นการวางตัวสำคัญ นะคะวางวางตัวสำคัญมากๆเลยนะคะอืมบางทีเราไม่คิดอะไรแต่คนมองคนที่เอาเราไปนินทาเนี่ยนะคะเขาเขานั่นแหละเขาคิดนะดังนั้นสัปดาห์นี้คนวันศุกร์เรื่องการวางตัวกับเพื่อนต่างเพศหรือกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วให้ระมัดระวังตัวนิดหนึ่งเดี๋ยวจะเป็นขี้ปากเขาจะเป็นที่ซุบซิบนินทานะในทางที่ไม่ดีและคุณมีความลับอะไรควรเก็บไว้กับตัว นะสัปดาห์นี้นะคะไม่ควรเอาความลับของคุณไปคุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้ไม่ได้เลยเดี๋ยวความลับมันจะไม่เป็นความลับนะคะอืม สำหรับในด้านของคนโสดนะคนโสดช่วงนี้มีคนเข้ามาเข้ามาจีบเข้ามาชอบเข้ามา แจกขนมหวานอะไรทุกมาพูดคำหวานมาอะไรก็แล้วแต่นะยังไม่ ยังต้องดูใจกันไปก่อนนะยังเชื่อถืออะไรไม่ได้ นะคะยังเชื่อถืออะไรไม่ได้ดูใจกันไปก่อน นะคะให้เวลานานๆนิดนึงดูว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขาจริงใจกับเราไหมหรือเขาเข้ามาเพราะว่าเขาหวังผลประโยชน์อะไรกับเราหรือเปล่าหวังตัวเราหรือเปล่าหรือหวังเงินกับเราหรือเปล่า บางคนก็หวังให้เราช่วยในเรื่องของงานหวังนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่นะคะนั่นแหละนะคะดูว่าเขาจริงจังจริงใจกับเราไหมนะคะเออ ต่อไปค่ะในด้านของสุขภาพ สุขภาพของคนวันศุกร์นะคะระวังท่านใดที่ทำงานกับของมีคมของร้อนของมีคมนะคะอย่างเช่นนายช่างนะคะนายช่างทำงานเกี่ยวกับช่างต่างๆนะตะปูเลื่อยค้อนนะคะเครื่องตัดต่างๆนะคะพ่อครัวแม่ครัวกุ๊กเชฟอะไรต่างๆนี้ต้องระวังเรื่องอันตรายพวกนี้ นะคะเออมีดบาดตะปูตำแก้วบาดของมีคมบาดอันนี้ต้องระวังนะคะเออ และสัปดาห์นี้คนวันศุกร์มีเกณฑ์จะต้องพาใครไปหาหมอ พาใครไปโรงพยาบาล นะคะหรือไปเป็นเพื่อนไปขึ้นโรงขึ้นศาลมีเกณฑ์นะอืมนะคะเออ โอเคอ่ะต่อไปค่ะเรื่องสุขภาพไปแล้วในเรื่องของวันดีก่อนวันดีของคนวันศุกร์นะสัปดาห์นี้ถ้าเป็นเรื่องงานก็จะปีก็จะมีวันที่อ่าเดี๋ยวนะ วันที่ยี่สิบหกนะเรื่องงานนะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะคะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดดีเรื่องงาน นะคะเสนอโครงการ วางตัวเปิดตัวสินค้าใหม่เสนอโปรเจกต์ใหม่เซ็นสัญญาเซ็นเอกสารเนี่ยนั่นแหละก็คือเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะส่วนเรื่องเงินเงินทองทองและวันโชคดีของคุณก็คือวันที่สามสิบ วันที่สามสิบเป็นวันดีเรื่องเงินเงินทองทองและวันโชคดีของคุณสามสิบนะอ่ะต่อไปค่ะในด้านของการเสริมดวง นะคะ ตอนนี้ฮอลแลนด์สิบโมงเช้าอู้ขอบคุณมากค่ะนะห่างกันกี่โมงอะกี่ชั่วโมงอะหลายชั่วโมงอยู่เนาะเออนะคะ ท่านใดถ้าอยากจะเช็คดวงดูดวงนะคะ ค่าครูสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ตอบทุกคำถามถามได้ทุกเรื่องนะคะ ไม่จำกัดนะคะ ไม่จำกัดนะอ่ะมาดูเรื่องของการเสริมดวงนะคะ คนวันศุกร์สัปดาห์นี้ คุณได้ไพ่ Devil นะคุณได้ไพ่ Devil นะ สัปดาห์นี้อารมณ์เย็นๆ ใครจะมาพูดอะไรทำให้คุณหงุดหงิดอารมณ์เสียไม่ต้องใจเย็นๆอย่างเดียวนะคะ เออ นะคะ หรือให้ถ้าจะทำบุญก็ทำบุญกับคนพิการคนตาบอดก็ได้นะคะ ส่วนไพ่ใบต่อไปได้ไพ่ The Moon คุณจะฝันแม่นนะ คุณจะฝันแม่นลางสังหรณ์ดีนะ ฝันแม่นลางสังหรณ์ดี หลายคนบอกว่าอาจารย์ฝันแล้วหนูจำความฝันไม่ได้ มาบอกเรา เดี๋ยวเราจะตีความฝันให้นะ หรือจะเข้าไปดูใน Google ก็ได้นะคะ เออ นะ ของ เอ็ม ไทยเนี่ยเขาบอกว่า แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าจำความฝันไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็จะบอกมาเลยนะว่าเป็นยังไงนะคะ คุณก็ไปดูในนั้นก็ได้นะคะ เออ นะ สื่อของคุณก็มาจากคนพิการ แล้วก็มาจากความฝันนะคะ เลขจากคนพิการนะคะ หรือเลขจากความฝันนะคะ ส่วนสีเสริมดวงของคุณ อาจารย์ให้ใช้สีดำสีน้ำตาลนะ สัปดาห์นี้นะ สีดำสีน้ำตาลนะคะ เออ เป็นสีเสริมดวงของคุณในสัปดาห์นี้สำหรับเลขหน้าไพ่ เลขหน้าไพ่คนวันศุกร์สัปดาห์นี้คือ หนึ่งห้าแปดเก้าสอง นะคะ หนึ่งห้าแปดเก้าสอง เป็นเลขหน้าไพ่ของคนวันศุกร์สัปดาห์นี้ขอให้โชคดีค่ะนะคะ อืม